อืม อืม จุกแล้วลูกเกลือพ่วง อ่ะ ต่อก็ได้แล้ว เอ้ย กินกาวะ อืม เอ้ย นี่ตั้งไว้ก่อน อืม เอ้ย พี่น้องเอ้ยเหนื่อยแล้วครับ ครับ หวัดดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้มาแลกครัวพี่หลวงจงแล้วว่าพี่น้องเอ้ยมาแล่ว่าพี่หลวงจงแกงไงไรครับตามมาแล่ครับพี่น้องวันนี้พี่หลวงจงแกงเตกับแกงเตจุเม็ดหน้าพี่น้องเอ้ยพี่หลวงจงแกงกับปลายางกับปลาโอนพี่น้องพี่หลวงจงยางพวงกับเตาแกงกันพี่น้องเล่ตะกับ แล้วก็มาเล่พี่หลวงจงตอดปลาเก็มพี่น้องปลาเก็มนี่ก็พี่หลวงจงตำเฮงพี่น้องตากแดดไว้กับแล้วก็นี่เนื้อวัวแดดเดียวพี่น้องเล่ตะกับตอดไว้อย่างดีครับแล้วก็นี่น้ำจุบกับน้ำจุบดีปีสดพี่น้องน้ำจุบลูกโดดสดอันกับสีเขียวกับพี่น้องเออปักนอกของพี่หลวงกับวันนี้พี่น้องเออมีกล้วยเตือนกับมีตังปลีตังโลออนเลยกับแล้วก็นี่ควักต่อเบากับพี่น้องควักต่อเบาแก่ๆกับลูกเกลือพ่วงกับพี่น้อง โอ้ละป้ารสรสพี่น้องเพิ่งเก็บมาจากต้นเดียวใจนี่กาตอครับแล้วนี่การลูกเมียงแก่พี่น้องอีเป็นลูกเมียงตรามันแล้วกับตัวเดียวพี่หลวงจงโนครับ อ่า ไม่ต้องพูดไรมากพี่น้องเดี๋ยวพี่หลวงจงตักแกงก่อนว่า แกงจุเม็ดนี่พี่น้องเราก็ต้องตัก หยอดจุเม็ดหน้าเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย อืมอืม อืมอืม ยวบยวบพี่น้อง อืม อืมอืม เลยแต่พี่น้อง อืม กวาดกวาดมันมันพี่น้อง พี่กล้วยเตือนครับ ปลาเค็มไม่กล้าเลยพี่น้องเออกลัวพี่หลวงจงครับ อืมอืม อืม อืม เหนียวเด็ดเดียวตอดพี่น้อง อืมอืม อืมอืม ตัวมกอ่ะ อืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงจงนะครับ พี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามพี่หลวงจงตีนะครับ พี่หลวงจงก็ควักติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับพี่น้อง อืม อืมอืม อืม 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 เม็ดมันออกไปน้อง โยนไหนเม็ดมัน แตกตอนว่าไปน้อง เม็ดได้แรงพี่น้อง อืม ตัวตีน้อง แกก็เขาพี่น้อง เฮ้ยเขา เฮ้ยเขา